ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ไพ่ใบนี้แสดงถึง คนมักมากในเรื่องความรัก มากชู้หลายใจ ซึ่ง ท่านที่ได้ไพ่นี้จะช่วยส่งเสริมให้การทำการใดๆได้พลิ้วไหวคล่องตัวแต่ในขณะเดียวกัน อาจไม่มีความมั่นคงเงินทองรั่วไหลได้ง่าย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักมีบุคลิกที่ดีสวยหล่อปากหวานพูดจาไพเราะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านได้ทำงานใกล้ๆแม่น้ำมักจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าใดนัก การงานถือว่าดีพอใช้ ไม่มีเพื่อนแท้มีแต่เพื่อนกินการติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้สำเร็จผลเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านอยู่ในระดับปานกลางมีรายได้และรายจ่ายพอๆกัน จึงมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่การเงินมีความรั่วไหลง่าย ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนคนรัก ที่ไม่ค่อยมีความลงรอยกันเท่าใดนัก หากมีครอบครัวมักจะไม่ค่อยมีความสุข ไพ่แสดงถึงด้านบุตรและบริวาร ญาติพี่น้องของท่านไม่ค่อยลงรอยกัน บ้านเรือนที่พักอาศัยไม่ค่อยดีเท่าใดนัก หากมีลูกจะได้ลูกที่ดื้อดึง ไม่ค่อยเอาถ่าน ชอบเที่ยวเตร่และสำมะเลเทเมา ทำตัวเหลวไหล ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ หากท่านตั้งความคาดหวังในเรื่องของการศึกษาและการเดินทางมักจะไม่ได้รับความสำเร็จดังหวังเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภในช่วงนี้ และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ และมักจะได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งเกิดขึ้นจากความเชื่อใจง่าย หูเบา ความดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังใครของท่านเอง และท่านจะขาดคนคอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของท่าน ส่งผลให้ทุกสิ่งมีความมั่นคง ยืนยาว มีความกลมเกลียว ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม และมีความยุติธรรม ใจบุญ เอื้อเฟื้อ มีเมตตาธรรม ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะมีการเจรจาติดต่อที่ตรงไปตรงมาด้วยหลักการที่ถูกต้อง และได้เพื่อนที่ดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงิน โดยได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถูกต้อง เป็นเงินก้อนใหญ่ที่มีความมั่นคง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ที่มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม หรือเป็นคู่รักที่มีจิตใจดีงาม มีความอบอ้อมอารี มีความเมตตาและมีคุณธรรม ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่และญาติพี่น้องของท่าน มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี บ้านมีความปึกแผ่นมั่นคง พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัวเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เด็กๆลูกๆหลานๆในบ้าน มีการเริ่มต้นที่มั่นคงดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีสุขภาพที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดี ด้านการศึกษา ท่านจะได้เดินทางไกลไปศึกษาต่อและจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภตามที่คาดไว้และจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลเสียจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อาจมีการจากลา ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหาย แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จและเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตรหรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บ่งบอกถึงการพูดจาโผงผาง ความร้อนแรงที่ส่งผลต่อคำพูดวาจา อันส่งผลให้มีพลัง ตื่นตัว คล่องตัว ไพ่บ่งบอกด้านลักษณะนิสัยของท่าน มักเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ขาดความยับยั้งชั่งคิดหรือชั่งใจ มีอารมณ์ร้อน ปากเสียปากไว ไพ่บอกด้านการงาน คุณจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การติดต่อ การขาย ท่านจะมีมิตรที่ดี เป็นคนตรง มีการพูดจาที่ตรงไปตรงมาไม่เยินเย้อ ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินเข้าออกได้อย่างเก่งกาจ และรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และไม่ติดขัดทางด้านการเงิน ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มีเกียรติสูงศักดิ์ เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร ท่านมีครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้องที่มีความรักสามัคคีกัน อยู่ดีกินดีมีบ้านเรือนที่พักอาศัยและยานพาหนะ หรูหราฟู่ฟ้า หากต้องการมีลูกท่านจะได้ลูกที่ดี เป็นอภิชาตบุตร และจะสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลของท่าน และในช่วงเวลานี้ครอบครัวของท่านค่อนข้างจะมีความสุข ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะรับความสำเร็จจากการเจรจาการติดต่อ หรืออาจมีการเดินทางไกลที่เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสำเร็จและโชคดีในการติดต่อเจรจาการค้าการขาย มีความเจริญรุ่งเรือง กิจการดียิ่งขึ้น ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดร้อน จากคำพูดคำจาที่ไม่คิด มีความรุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นจากโทสะของท่านเอง จนทำให้การเจรจาต่างๆ เกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นให้ท่านระวังการทะเลาะวิวาท การพูดการจา และการถูกทำร้ายร่างกายอีกด้วย ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป